สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่จะขู่สู่คนเด้อพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาลงตักบาตรหยาดน้ำหรือว่าลงไปใส่บาตรในเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ลงไปเฮ็ดบุญแต่ดนเลยเนาะพี่น้องตั้งแต่คลอดน้องพลอยใสก็บ่ได้ลงไปเฮ็ดบุญเลย ก็มื้อนี้ก็สิปล่อยให้น้องพลอยใสเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นสองคนบ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรพี่น้องนมก็ ปั๊มไว้เพิ่นเรียบร้อยแล้วแหละเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลเพ็งหรือว่าวันลอยกระทงแหละเนาะมื้อแลงก็คือสิมีไผหลายๆคนไปหาลอยกระทงแหละอยู่บ้านเฮาก็มีลอยคือกันเนาะพี่น้องกระทงเนาะเพิ่นก็ลอยคือกันแต่ว่าข่อยคือบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พู้นแหละสิลงทางวัดพุ่น หลังจากที่บ่ได้ลงตั้งดนตั้งนานแหละเนาะ ขึ้นมาจักว่าสิให้แง่ๆว่าจัก ก่อนสิไปก็สิพาไปเบิ่งน้องพลอยใสเนาะเพิ่นดิ้นอยู่ในห้องกับพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่น เว้ากับพ่อเพิ่นแหละเว้าลิ้นคุยกับพ่อเพิ่นอ้อแอ้อ้อแอ้ตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ
กินนมแล้วอารมณ์ดี
เพิ่นตื่นนอนเนาะพี่น้อง
นะ กินนมแล้วอารมณ์ดีนะ
เพิ่นตื่นนอนตอนตี 5 พอลูกเล่นกัน
นะ นะ นะนะ
เล่นได้สักพักหนึ่งเล่น
ว้า
กินนมยาก็เล่น
ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือตื่นไวเด้อเฮ้ยบ่ ไวละ ก็ตื่นมาไวแท้ บ่ลูก เฮ้ย คือบ่นอนอีก เออ เอออยากไปลิ้นแหละบ่บ่เฮ้ย ฮะ อยากไปลิ้นแหละบ่ฮะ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  หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหยังกันน่ะเสียงหยังกันน่ะลูกบ่ ฮะฮะ อ้าวอ้าวอ้าว
เมื่อยแล้ว
อ้าว
เมื่อยลึงแล้ว
อยากไปแล้วได้นี่เนาะ อยากไปแล้วบ่
อยากให้อุ้มย่างของมันได้จ้ะเนาะ
บ่ เออ เออ เฮ้ย
3 โมง 5 โมงเนาะเพิ่นตื่น
นอนแล้วไหมเหรอ อีนาง อีนางนอนแล้วไหมเหรอ
จิกกำเฮงให้นอนแท้นะนาง 7-8 โมงพู้นได้นอนบัดนี้
เฮ้ยคงเฮงให้จะคอยนอนแท้ใช่อีพ่อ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  ลูกอีพ่อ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  กิ๊ก ดิ่งแล้วดิ่งแล้วดิ่งแล้ว ดิ่งแล้วดิ่งแล้วดิ่งแล้วมาหน่อย มาหน่อยดิ่งแล้วอึ๊บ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  อึ๊บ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 
ถอดถุงมือเลยเนาะพอเพิ่นครบ 2 เดือนเลย
อึ๊บอึ๊บ
หน้าก็ไหวไปได้เติบ
อุ้ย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 
ภาพบ่อยากแจ้งเลยเด้อพี่น้อง เล่นกับพ่อเพิ่นเมื่อกี้นี้มันอยากมืดเนาะเปิดไฟเพิ่มพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กำลังตื่นนอนกัน
ขี้ตายังมีอยู่ ขี้ตายังมีอยู่เนาะเฮ้ย เนาะ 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 เฮ้ย อยากไปลิ้นแล้วนี่เนาะ ให้อุ้มบ่ บ่เฮ้ย ให้อุ้มเลย ฮะ ให้อุ้มเลย บ่ เอ้ยเนาะ ให้อุ้มเลย จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย จักหน่อยลูกจักหน่อย6 โมงก่อนสิอุ้มเด้อเด้อ
จักโมงแล้วนี่
สิฮอด6 โมง <laughs> สิฮอด6 โมงแล้ว
ดึงแต่5 โมงผมเมื่อยได้หน่อย
สิฮอด 6 โมงแล้ว บ่เห็นบ่ฮะ ฮะ ฮะ บ่อีหยัง บ่
พลอยใสเอ้ยพลอยใส ชื่อเล่นน้องพลอยใสเด้อพี่น้อง ชื่อจริงน้องไอวาลิน
ไอวาลินไอวาลินโอ้ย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  ไอวาลินบ่ น้องไอวาลินบ่บ่ไอวาลินบ่ ไอวาลิน เออเออ น้องไอวาลินเลย โอ้ยเบิ่งสิลองเบิ่งเบิ่งสิลองเบิ่งเอ้ย
คอเพิ่นเริ่มแข็งแล้วเนาะคอเพิ่นก็เริ่มชันคอได้แล้ว แล้วก็เริ่มเห็นหุ่งอ่ะของเพิ่นแนม ตาเซ็งใช่พ่อเพิ่นหน้าแนมมาทางพ่อเพิ่น ช่วงนี้ก็มักเบิ่งเพดงเพดานเนาะเบิ่งลิ้นเพิ่นน่ะกวาดให้กูมือได้ก็ขาวกูมือ บ่ค่อยออกปานใดเนาะ ไวเกินเนาะนะตามจนบ่ทันเนาะ
ตาเพิ่นแนมมาหา
มันบ่มีอันนั้นเนาะ
เพิ่นแนมมาหาข้อย เลย
มันบ่มีอันนั้นติดผ้าแดงที่ทางเทิง
เบิ่งเอาผ้าแดงให้นางเบิ่งก่อน
พอใช้ อะไร อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุงเด้อ สบายดีป่ะลุงตาเพิ่นหั่นน่ะ ตาใช้แป๋วเลย พ่อเพิ่นเอาผ้าแดงมาให้เบิ่ง
นิ่งเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง เอ๊ะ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  มาสิเอามาทางนี้ มาทางนี้ก่อน
เห็นแล้ว
พี่น้อง
เห็นแล้วมื้อนี้ข่อยสิลงใส่บาตรเนาะเพอมื้อนี้เป็นวันเพ็ญเดือน12เนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ตื่นนอน
วันเพ็ญเดือน12
ให้เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่น ปั๊มนมให้เพิ่นพี่น้อง บ่ฮู้ขึ้นมาสิให้ก็กากบ่ให้ก็คืออยากนอนได้ตอนที่ สายๆจักหน่อยเพื่อขึ้นมาแต่วัด
อึบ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 
พอตื่นเช้าเนาะ 7-8 โมงก็คืออยากนอนแล้ว
อึบอึบอึบ อึบอึบอึบ
บางมื้อก็ให้เก่งบางมื้อก็ นอนดี ตามภาษาเด็กน้อย
ถึงแน่เจ้าของแบบว่า
วายเบิดแต่ช่องเสมอตัดช่องเสมอตัดก็ยัง
เสียงดังเลยนะคะ ฟังเลยมือ ยาวไว
ก่อนสิไปทำบุญเนาะพี่น้อง พาเล่นกับน้องพลอยใสก่อนมื้อแรงนี่ก็จะลอยกระทงขนาดได้นี่เนาะ อยู่บ้านเฮาก็ลอยกระทงในวันเพ็ญนี่
ไปบ่ไปลอยกระทงบ่นะ
อยู่บ้านได้ก็ลอย
พาปลาลูกไปลอยกระทงบ่ไปบ่ไปบ่
ลอยกระทงนะ
ไปลอยกระทงบ่
ปีนี้บ่ได้ไปน้องพลอยใส
ไปลอยกระทงบ่ ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่พาปลาลูกไปลอยกระทงบ่ ฮะ
เล่นน้ำลายเลยวัดแปดวัดแปด
คิวเพิ่นเริ่มเห็นคักแล้ว
แม่น ตาหำ ตาบักใหญ่นึง เดี๋ยวโจ้ไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปพ่อกันพุ่นแหละทางลงวัดทางไปวัดพุ่นเนาะ ให้น้องพลอยใสไปเล่นกับพ่อเพิ่นท่า ตอนนี้เขาก็ย่างลงไปเนาะพี่น้องนี่ชาวแพนกับสปอร์ตเพิ่นบ่ได้ไปเนาะ ไปแต่ข่อยกับแม่สองคน บรรยากาศก็ได้สิเย็นๆหน่อยหนึ่ง บ่ถึงกับหนาวเย็นๆ ตั้งแต่คลอดลูกอะ บ่ได้ค่อยย่างลงไป ทางใต้จักเทื่อเป็นครั้งแรก ที่ป้าให้ลูกอยู่กับพ่อเพิ่นสองคน ว้าหมาก็ขึ้นรถเต็มอยู่ โหลีหมาก็ได้
มันมีทางหยามาดูกองที่ไทยใจเหมือนกัน
ยังบ่ได้ผ่านลงมาทางนี้จักเถื่อเฮาก็ผ่านลงมา
สบายดีพี่น้องวันนี้เขาก็เห็นป้าลงวัด
ทันชาจอย อ่ะ ตั้งแต่คลอดลูกมาก็เห็นลง
ขายรถแล้วพี่น้องเอ้ยขายรถมาเห็ดกำแพงจักสำใดเมืองแน่พี่น้อง ขายรถมาเห็ดกำแพงเนาะ ทักแรกก็มีรถใหญ่ว่าสีดีพี่น้องโอ้ย กูมีปัญญาเติมน้ำมันรถขายรถมาเห็ดกำแพงพี่น้องเอ้ยเว้าความจริงนี่เนาะ
ไปเบ้
ตายแม่
เออเห็ดบางนี่เนาะกำแพงเนาะ
เห็ดอันนี้
อืม
มีรถกูมีเงินเติมน้ำมันโอ้ยตัดสินใจขายดีกว่า
หมุนมันละกองชีวิต
เฮ้ยมันหมักแท้ๆแล้วมากับกองขี้ดินชาย
จริงเลย แม่ก็หมักเลยเห็นงัวก็หมักนะ
โอ้ยหมักเบิดแล้วยังก็หมักมันลิ่นแล้วมันจะรุดลงมา บรรยากาศเย็นสบายเลย
ให้เอาลูกมันนี่
พ่อเพิ่นเอา
ให้แท้ๆอยากเห็นเด้
บ่ให้ดอกยามมื้อเช้าอารมณ์ดีอยู่ ยามมื้อเช้าก็ตื่นมาส่ำนี้ก็สินอนนอนแล้วกินนมแล้วก็ไปสาย8-9
นี่ไปยังไง
โมงก็นอนอีก
มันออกมาแห้ง
สัญญา เดี๋ยวเขาสิกดให้ในประตูเขาซื้อมาแทนประตู กดให้ลูกเดียวไหน
เหี่ยว
เอากระซื้อไปวานนี่กูไปเหี่ยวอ่ะ
แขนเห็นยังวะ
นะ ยังก็เห็น
มังหุ่งแล้วก็ดกม้วนเนาะในเฮือนล่ะ กล้วยปีกล้วยโอ้หลายเลย
ยาวเอาให้ในอ่ะแค่จะได้กลางเงินครัว
พยายามมันถือขี้พุ่นเนาะก็กล้วยนี่งามติ
คือว่าแค่กองมากนี้ กองกลางสิได้บอก
ตุยกล้วยนะ ต้มกินกับแจ่ว เนี่ยมันกล้วยสุกคาเครือคือบ่ตัด
ตื่น
ลูกเลย
ลงเฮายังบ่ได้ทอดเลยสิบ่
บ่ซองเครือบ่เนาะนี่
ทอดสิตัดแล้วบ่ได้เฮิง
ให้มาอ่านตอนพอนั่นแหละ มา พยายามเล่น เขาเอาข้าวปลาไปเปลี่ยน น้ำไหลไหล เอาให้เจ้าลูกหนึ่งเอาไปกินไปขอเลย หากอ่อนได้นี่เอง ลูกใหญ่เจอ
ยามมื้อเช้านี่ให้ก็อยากนอน นางน้อย
น้ำได้เป็นโอไปเอ่ยมะพร้าวค่ะ โอโอใหญ่โอเล็กนี่แหละที่ชนะเอายาก
น้องบวบลายเลย
มุกกี้ ผักอันนี้
ตอนนี้ก็ ฮอดทางประตูเข้าวัด แล้วเนาะพี่น้อง โอ้คนสิหลายส่ำใดเนาะ ตอนใส่บาตรหรือตอนยังบางทีเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คนบ่หลายดอกช่วงอัน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ยังบ่แล้วเกี่ยวข้าวคนก็เลยบ่หลายถ้าแล้วเกี่ยวข้าวเนี่ยคนสิเต็มวัดเนาะ เสียงก็จะเว้ากันแซวๆอยู่ ว้าว รูปพระเนาะอยู่กุฏิใหม่ แล้วเรียบร้อยสีเพิ่นก็ทาแล้วเรียบร้อยเด้อ สีอ่ำคักอะไร เหลือแต่ สีข้างล่างเนาะสีปูนสีไม้ทาเรียบร้อย
ยังเอตังโลกัสส
ตอนนี้ก็ฮอดเวลาใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้อง
ภาหุสาสามาภินิมิตาสาอุทันตังทิเมขลัง
ไปใส่บาตรน้องพลอยก็ได้
โกลัตเสนามาลังทานาติธรรมาวิธินาจิตวามุนินโทภวันตุเตสยมังคลานินาลาติเลกมภิโยจิตาสาปติโกลัมปนาลวะคามัง สัทธายคังคันติสุขันธาวิธินาจิตวา
คนบ่หลายก็ได้เนาะยามเวียกยามงาน
เตสสาภวันตุเตสยมังคลา ลากิริกสาวลังอาติมัตตภูตังภาวกิจักกมาสนิวสุธา
แก้มเอ้ย
ตังเนตัมพุเสกาวิตินาสิตวามุนิโทตันเตสสา สยมังคลานิ สุขีทีคานุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสเนจังวุธา นิโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปา ลัง อาทาสีเมอากาสีเมญาติเมตตาสกาจาเมเปตานังทักขินัง เวกาตามนุสสาลังนาหิลุญญังวาโสโกวายาวัญญาปาริเทวานานาตังเปตานามัทายาเอวัง ทักขิณาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาติกาลตังหิตายาสถานาโสอุปกัปปติโส จะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุชาจักกตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามาโนปาทินังตุเมหิ ปาสุตังอานาปากันติ ทุกขปัตตาจานิทุกขาภายาปัจจจานิพายาโสกปัตตาจานิโสกาโอตุสัพเพ วาตาจะอัมเมหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ
สาธุอิมัง ติภาวลังสมาธิยามิ ทุติยัมปิ
ตอนนี้ก็ ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องขึ้นมาแล้วเนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งช่วงเป็นตอนนั่นแหละ <laughs> สีดูได้ให้พุ่นนี่สี สีแล้วอยู่ในเฮือนก็เบิดเลย โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งอันนี้เด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วเด้อบ๊ายบายไปทุกคนทุกคนเด้อ